อะไรเนี่ย
ฟางหิว จังเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันฮาโลวีน งงๆนะคะ วันนี้มาเจอกับฟางหิวนะคะใน เอ่อธีมพยาบาลสาวโหด แบบงงๆ วันนี้ก็เลยนะคะจะมากินเมนูแบบว่าหลอนๆนิดนึงให้มันเข้ากับธีม halloween นี้นะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ทำการกัดนิ้วของสามีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขาดออกมาเป็นอันนี้ แหวก ให้ดูใกล้ๆนะคะ มัน มัน มันคือนิ้วนะคะของแฟนเมื่อกี้ไม่ใช่นะคะ ก็มันเป็นแบบว่าขนมกรอบๆจากร้านนี้เลยพอฟางแบบก็พยายามแบบ search หาขนมที่มันแบบเออ ดูแบบเข้าธีมแล้วก็ เออกินง่ายอร่อยราคาน่ารักนะคะ ก็เลยไปเจอใน Facebook และ ไอ จี นะคะ คือร้านโหมดหวาน Homemade Bakery นะคะ นี่เลยแทน ก็เขาทำเป็นแบบว่าเหมือนคุกกี้อะค่ะ คุกกี้ แบบนี้ ทำแบบนิ้วเออมีความแบบปาดปาดอะไรแต่งๆนะคะ โอ๊ยเล็บหลุดค่ะ อ่า พอดีแบบว่า กว่าจะได้กินนะคะ ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปอีกนะคะ ก็ นี่ เหมือนนะแบบเก๋ๆนะดูหลอนๆนะ ก็กินเลยดีกว่า คือวันนี้มันแบบเป็นแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักอะมาแบบไวๆนะคะ เพราะว่า ก็ช่วงนี้ก็ขี้เกียจนะคะ ตอนแรกตั้งใจจะแบบทำเองด้วยนะ ทำแบบ เอาฮอทดอกมาทำเป็นนิ้วอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ มีความขี้เกียจมากมายไก่กองนะคะ ก็เลยเอาขนมจากร้านหมดหวานนี่แหละ เออสั่งมาเลยง่ายๆ ราคาน่ารัก สามชิ้น ยี่สิบห้าบาทแค่นั้นเอง แล้วก็ไปดูในร้านได้นะคะ ในเอ่อแฟนเพจใน ไอ จี นะคะ เขามีขนมอีกหลายอย่างเลยนะคะ ก็แนะนำค่ะ กินเลยดีกว่า จุ้งจุ้งจุ้ง อืม จริงๆมันมีชื่อเรียกมั้ยขนมเนี้ย แต่จำไม่ได้อะ เนี่ยมันเป็นเหมือนคุกกี้ที่แบบว่า ไม่ได้กรอบอะค่ะ เออ มันเป็นแบบกรอบผสมนิ่มๆอะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะ ลืมอะ <laughs> อืม อร่อย อร่อย คือ แป้งเขาดูโอเคเลยค่ะ มันมีความ นิ่มกรุบ แล้วก็รสชาติแบบ รสชาติดีนะ ไม่ไม่แบบไม่หวานเกินไป หวานน้อยด้วยแหละ ชอบชอบชอบหวานน้อย อร่อย มันไม่ค่อยกินของหวาน มากๆ อืม ก็กินเพลินๆ ได้เลย สำหรับใครนะคะที่จะซื้อของฝาก halloween นี้นะคะ หรือซื้อไปฝากแกล้งแฟนแกล้งเพื่อนซื้อฝากแกล้งพ่อแกล้งแม่อะไรอย่างนี้นะคะ บาปกรรมก็แล้วแต่กันไปนะคะ ก็สั่งได้เลยที่เพจเพราะว่าเขาไม่ได้ขายเฉพาะ halloween เขารับออเดอร์ตลอดนะคะ ใครอยากลองแบบนี้นะคะ ฟังว่าเหมาะมากเลยจะซื้อแบบไปให้เป็นของฝากอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นของขวัญเนื่องในโอกาสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบตลกดีอะชอบชอบแกล้งชาวบ้านไงเออ <laughs> ก็จบแล้ว อืมเอาว่าอร่อย ราคา น่ารักมากอะสามชิ้นยี่สิบห้าคือแบบเออดีเขาทำแบบสวยงามขนาดเนี้ยขายถูกมากเลยนะ อืม จบแล้วเนี่ยคือโคตรสั้นเลย ก็คือไม่มีอะไรอะอยากแต่งตัวเฉยๆ <laughs> อืม อยากแต่งตัวแบบอยากใส่คอสแบบเป็นนางผีพยาบาลอะไรอย่างงี้ แต่งหน้าอย่างงี้ เพราะว่าตอนนี้แบบผับยังไม่เปิด ก็เลยมาลงที่คลิปก่อน <laughs> โอเคนะคะทุกคน อืม หมดแล้วเดี๋ยวไปกินต่อละไปละ เดี๋ยวมาใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟังด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีวัน halloween นะคะ